พระเอกใหญ่นะครับก้องฟ้านะครับ เอาเปิดนายเฟซครับเบิ่งนะครับ โอ้หล่อเหลา
เอฟซีของ สภ.พิมล มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นอยู่ บัดนี้เด้อ นอนหลับอยู่กะปลุกกันลุกไล่บัดนี้
บนฐานนะครับ พระเอกใหญ่ก้องฟ้านะ ขอให้ทีมงานก้องฟ้าหมานๆ นะ
ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟ วัดที่ราคา ขึ้นสูง ลงช้าๆ มันจะได้ดีหลาย ก้องฟ้า มันติดจากมือพ่อ
ต้องบอกแล้วว่าข่อยมันหมานบางนี่
ไปสนาม ขอให้จงโชคดี สาม สอง ไป
ที่รี่เลย
ของดีมันต้องดี บอกแล้วว่าลำโตต้องห่วง
พระเอกใหญ่นะ ก้องฟ้านะครับ แน่นอนของเพิ่นนะ เอาลงมาต่ำๆ ค่อยลุ้นนะครับ
การวางหางเริ่ม ค่อยโยกค่อยโต วางหางคือเบาๆ ดู
สบายใจ
โอ้ย ตาหนึ่งเอาบัตรมาเลยแล้ว เราย่านเราบ่ได้ที่เด็ดที่
ไอ้กล้องเขียว
สุดยอด สุดยอดครับ
ตามสุดท้าย
พระเอกใหญ่นะครับก้องฟ้านะครับ เอาเปิดนายเฟซครับเบิ้งนะครับ โอ้หล่อเหลา ขอบคุณครับ
ขันอะไรก็ขึ้นมาสิขึ้น
มันๆนะ
ขอเชิญพี่น้องมา ยั่งเสือเข่า
อากาศก็ดีพร้อมฝ่าพื้นดี
เบามาก
ทีมงาน กอกหน้าแก้วบรรณาแก้วเขานี่ตั้งรับให้ดีท่าน
4 นาทีผ่านไป กักละละขาวจะแจ้งนะครับ มันขาดร้อยนะ นี่ตะเกียบขาวกับน้ำเงินนะครับ90ผ่านไป จากนั้นมาอีก110จังสิได้เลข400เบา คอยเคลื่อนคอยลดระดับ
ของเพื่อน60กับพันแล้ว